สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้ลงคลิปช้านิดหน่อยเด้อครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
อูน้ำแซ่กะมาจากบ้านห้วยย่างแล้วก็เลยมาวัดบ้านจีดเนาะ
แม่นค่ะ
วัดกูแก้วนี่แหละครับ โบราณดีขนาดครับวัดนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ได้มากราบไหว้เพิ่นก่อนกลับบ้านนี่แหละครับ
นี่ค่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศครับผม มากราบไหว้ปู่ครับมื้อนี้ก็ไปนอนคืนหนึ่งอยู่บ้านออมน้ำโศกเนาะ
แม่นค่ะ
ไปนอนคืนหนึ่งอยู่บ้านออมน้ำโศกเพราะว่ามื้อนี้เขาก็จัดวันสุนทรภู่
ค่ะ
ครับให้หลานติ
แม่นค่ะ
ครับหลานสาวแต่งตัวเป็นนางเงือกพุ่นเด้
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ไปจัดงานสุนทรภู่อยู่โรงเรียนครับ
แม่นค่ะ
บัดนี้ก็เลยได้โอกาสกลับมาบ้านนี่แหละครับได้ลงคลิปช้านิดหน่อยเด้อครับท่านผู้ชมผมเลยมาเกินหัวหมอนล่อเลยครับอยู่วัดบ้านจีดนี่แหละครับวัดกูแก้วเฮาก็ได้เกินหัวม่วนมื้อนี้ครับก็มาตามสสนามบินน้ำด้วยครับใบม่วงมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลงให้ด่วนๆนะครับสำหรับอัดคลิปนี้เรียบร้อยครับผม
ค่ะ
เอาต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี เจ ดี แล้วก็สสนามบินน้ำด้วยครับที่ส่งแนวทางตัวเลขใบม่วงลางแม่นๆมาให้ เอฟ ซี ทางช่องครับเอามื้อนี้ออมน้ำโศกไปบูชาหยังมามื้อนี้
บูชานี่ค่ะ บั้งไฟค่ะ
บั้งไฟครับท่านผู้ชมบูชาตามศรัทธาเนาะ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับเพิ่นก็ได้อ่าให้บูชาบั้งไฟแล้วก็จูดเลยครับผม
จูดบูชาค่ะ
ครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้ำปูเนาะ
ค่ะ
ปูน้ำไฟปูน้ำไส้ก็สิจับจูดเอาเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นบั้งไฟน้อยนะครับเอาเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับปูน้ำไส้จะจุดจูดให้เบิ่งครับแต่ว่าจะให้ออมน้ำโศกเป็นคน
<chuckles> ถือกล้อง
ถือกล้องให้เนาะครับนี่แหละครับมาเกินหัวหมวนน้ำกันสะก่อนเนาะ
ค่ะ
เลขเล่าเป็นได้ออมน้ำโศกพอจะเลื่อนศีลไหม
เข้าตรง ๆ เลยค่ะ
ครับเขาตัวกลับน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
บนปูน้ำไส้แม่นตะเลขบนนะครับสำหรับเล่าวครับแล้ววันนี้เลขไทยลงตารางแสดงว่าไทยนี่
<chuckles> สลับกันบ่
แม่นอยู่บ่บนกะลางเนาะ
แม่นค่ะ
งวดนี้ออมน้ำโศกกะมาขอพรน้ำปูเนาะจุดบั้งไฟพร้อม
ค่ะ สู้กันต่อค่ะกับเลข
สู้กันต่อครับ
มีเข้ามีหลุด
<laughs> เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งบั้งไฟน้ำกันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ <chuckles>
เอามาจุดบั้งไฟบูชาปูเนาะ
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับบั้งไฟน้อยบั้งละบาทนี่แหละครับ
<chuckles>
น้ำใช้กับออมน้ำโศกอ่ะคนละห้าสิบบาทบูชาเนาะครับเอาสิจับจูดลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าบั้งไฟน้อย
ห่วย คือว่าล่ะนี่ ห่วย
แตกตัวออมโศก
<laughs> มันเป็นกับไฟอันนี้เนาะ
กาแฟจวด
เอามาถือเทียละอันดูล่ะ
น่ะแมนอยู่ <laughs>
<laughs> เมื่อกี้ทดลองค่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้ทดลองครับเอาซะ เอฟ ซี ตกใจเลยเมื่อกี้
<laughs> ตกใจ
เอาเสียระบังครับผม
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วครับ
แล้วบาดเสียวนำคนจูดนะคะ
จับจูดครับผม
<laughs>
อาจจะมีเสียงพิณแน่เนาะครับแต่ว่ากับบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกครับ เพราะว่าเสียงพิณกับ เสียงพิณจากวัดนี่แหละครับ เขาเจ้ามาก่อสร้างเนาะออมโศก
แม่นค่ะ
นี่ครับ
อู๋นำไชยาเดมาพี่เด้อค่ะ โอ้ยเฮ็ดบาดเสียวเนาะ
บาดเสียว บางนี่บ่ติดครับเอาไหมครับ
<laughs>
กาแฟนั่นก็บ่ซื้อมาเนาะออมโศกก็ได้
ยายว่าบ่ต้องซื้อค่ะ <laughs> เรามีอยู่ติ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วครับ <laughs> เก้าบังครับ
จั่งก้าวหน้าก้าวไกล
ใช่ ครับผม มีติดติดขัดแน่ด้วยครับท่านผู้ชม
แล้วเป็นตาย้าน
<laughs> อย่าว่ากันนะครับ นี่ครับจุดให้ เอฟ ซี ทางช่อง
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
<laughs> วุ่น
เอามากลางแจ้งกันนะว่ามันส่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
มันสิติดง่าไม้ติ
เดี๋ยวไปทางคุณเลย ติดงามไหม
นี่ค่ะหม้องเขาเจ้าจูดบั้งไฟใหญ่
มองไฟเงี้ยเนาะคุณอ่ะ มองหันมองไฟล้านครับ มันนี้ประมาณมองไฟแสน ไฟหมื่น
ช่วงบุญบั้งไฟใหม่ใหม่เขาเจ้ามาจูด
นั่นครับโอ้บางนี่เป็นเบี้ยวๆเนาะออมโศก
<laughs>
เอาลองเบิ้ง อย่าเรียนกลับพื้นมาเด้อ
โอ้ ลมดิอู๋นำไชได้อยู่บ่
ได้อยู่
โอ้ย
ไปแล้วครับ
<laughs>
ระยะกะที่เหรอออมโศก
ได้สองค่ะ
สองนาทีแล้วครับ
เหลืออีกสามบั้งค่ะ
สามบังครับ
<laughs>
ก่อนจะไปเบิ้งตัวเลขเนาะ
แม่นค่ะ <laughs>
ไฟจวด ลมเรือแห้งครับ
จวดคือซื่อบ่นี่ เนาะ โอ้ย
บางนี่สีสูงครับ
<laughs>
เหลืออีกสอง
เสียงเสียงอยู่ไกลก็สิแรงเลย
ครับ ครับผม
ตกใจเนาะ ย้านมันจวดมาใส่มือคน <chuckles> โอ้
ไปแล้วครับ บางนี่ขึ้นสูง
ตรงดีเว้ย
อีกบังสุดท้ายครับบางนี้
บ่ค่ะ ยังนี่ค่ะ บั้งสุดท้าย
ยังอีกบังหนึ่ง เอาคลิปนี้น่าจะน่าเบื่อแห้งนะครับถ้า
<chuckles>
เอฟ ซี บ่อยากเบิ่งกะเลื่อนไปเบิ่งตัวเลขก็ได้ครับ
ลี่ค่ะ โอ้ โอ้ อือ เขาง่าไม้อันนี้ <chuckles> อันนี้ค่ะ บั้งสุดท้ายแล้ว
บังสุดท้ายครับ
ก่อนไปเบิ่งตัวเลข
ครับ บังที่เก้าครับผม เก้านาเก้าไกลครับสาธุครับเอา บังนี่ตรงงามดีครับท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันอีกครั้งครับ
<chuckles> อืม โอ้ นั่นดิ
โอ้
โอ้ย ตรงขึ้น
ขึ้นสูงขนาดเลยบังสุดท้ายครับ
<chuckles>
เอา ไปเบิ่งสอสนามบินน้ำนำกันเลยครับเดี๋ยวผมจะไปไทยสรุปอยู่เฮียนให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผม
ค่ะ
ไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมมาถึงบ้านกันแล้วเนาะครับ นี่แหละครับกับผ้า เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับมาเบิ่งตัวเลขอยู่หลังบ้านอูน้ำชัยแหละครับ สอสนามบินน้ำใบม่วงมาแล้วครับผมนี่แหละครับงวดว่าหันสิบหกมิถุนายนหกสิบแปดเนาะครับวิ่งล่างห้ารองหกครับ เลขออกศูนย์หกล่างเนาะครับเข่าตัวร่องศูนย์หกตรงๆครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ สำหรับงวดนี้ครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับสสนามบินน้ำ วิ่งห้ารองสามครับ เน้นที่ เน้นที่ห้าเหมือนเดิมครับผม แค่เปลี่ยนตัวร่องครับร่องสามครับผมนี่แหละครับเอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆเนาะครับ เมื่อกี้อูน้ำไส้กะไปจุดบังไฟขอพรอ่าให้ปู่ด้วยครับนี่แหละครับให้เลขเขาซ่องให้ เอฟ ซี ทางซ่องถูกหวยรางวัลกันเยอะๆครับ นี่แหละครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมไม่เด้อครับผมเพื่อรับโชครับลาภ มันมานำกันครับนี่แหละครับผมก็สิพยายามคิดอ่าเฮ็ดคลิปสร้างสรรค์ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมนี่แหละครับ ผิดพลาดหม้องใดกะคอมเมนต์ บอกอูน้ำชัยเลยครับเดี๋ยวจะแก้ไขพัฒนาให้ทุกท่านครับนี่แหละครับสำหรับสอสนามบินน้ำ เลขวิ่งมีแค่สองตัวครับสองตัวมาหนึ่งตัว ล่างเทียกับมาเป็นคูเลยได้ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ สำหรับแนวทางสอสนามบินน้ำครับ เดินดีมาหลายงวดครับ นี่แหละครับ อ๋อแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมก่อนผมจะได้ ปิดคลิปไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เกินหัวมอนภาคหัวมอนอยู่วัดเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็พร้อมนำเสนอตัวเลขแล้วก็ปิดคลิปถ่ายคลิปเลยครับผมสอสนามบินน้ำครับ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็สอสนามบินน้ำครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ